Hello what's up guys อยู่กับผม JX Bon Bon นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Arena Breakout นะครับใน PC นั่นเอง เป็นเวอร์ชั่นที่จัดเต็มในเรื่องของกราฟิกและระบบการเล่นแบบลื่นไหลแบบสุดๆ เป็นยังไงบ้างในการทดสอบนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่า พาไปดูกันนะฮะสักเกมหนึ่งว่ามันเล่นกันยังไงสำหรับ Arena Breakout Infinite สนุกไม่สนุกดูสักเกมหนึ่งสำหรับมือใหม่อย่าง Bon Ball เล่นเป็นยังไงไปดูกันครับ โอเค ใส่ตามนี้แหละไม่น่ามีปัญหา ไปต่อเซตเดิมเลย 61เหมือนเดิมเลยวะ เซตเดิม ครับ หาคนเล่นยังไงดีวะเนี่ย ฉันจะไปหาคนเล่นยังไงนี่ มีสิทธิ์ตายง่ายๆ เข้าชาร์จโรงงานก่อนเลย น่ารักจังเลยลูกซอง น่ารักจังเลยลูกซองอ่ะ ลืมมากระสุนมาด้วยอ่ะสงสัยต้องใช้ลูกซองแล้วแหละ เฮ้ยลืมมากระสุนมากูจะบ้าตะ เอามาหมดยกเว้นกระสุน ดีๆออกเว้ย ออกปุ๊บกูวิ่งใส่ของเต็มเลยอ่ะจริง ตายวะน่ะ ขอลูกปลายได้ไหม ลูดนานเหลือเกิน เฮ้ยลูกซองแล้วว่ะขอด้วยได้ปะ ขอลูกซองได้ปะ สงสัยต้องใช้ลูกซองบวกนะเพื่อนๆ โกโก้
Okay.
โอ้โหเต็มเลยเป็นล้านเลย บวกด้วย AK กันแล้วอะ Light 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 on the light เฮ้ย เปลี่ยนเป้าตรงนี้ได้ด้วย โคตรเท่ เท่อย่างเท่ on light on light เคลียร์เคลียร์ อุลโดเลย อุ้ยหลีกดี อย่านานบอลอย่านานเดี๋ยวตายห่า มึงเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย หิวครับหิว สิงโตบอกโอ้โหมึงเอายาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย สวัสดีครับเกมสตูดิโอ ยาเยอะมากเลยนะครับคนนี้ ปิดไปก่อน ผมว่าผมกำลังขาดกระสุนพอดีเลยดีนะมันมาพอดีเนี่ย เคลียร์ช่องแป๊บหนึ่งนะครับ ลูกวะเนี่ย กระสุน PS ยิงเนื้อ ช่างแม่งเก็บ PJ พอละไปละไปต่อ สวัสดีครับทุกคน How are you เวียดนามซินเฉาซินเฉาสวัสดีครับ ฮู้ฮู้ อ๋อ แต่งดีซะด้วย ปืนมันน่าจะเฟี้ยวกว่าเราอะ จริง ปืนมันเฟี้ยวกว่าเรา เพราะฉะนั้น สับปืนเลย <laughs> สับปืนเลย แม็กดิสไปเลย ไม่ใช้เก็บเข้าไปในเก๊ะ ทางดิสไปเลยนี่เอามาทำไมต้องเยอะแยะเนี่ย ไม่ใช่แล้วกูจะเอามาทำไมตั้งเยอะแยะ เนี่ยเอามาทำไม มาทำไม มึงเอามาทำมะเขือเทศแมวอะไรเยอะแยะขนาดนี้ <laughs> เยอะเกินไปไหม เป็นไง เฮ้ย นี่คนนี่หว่า นายไม่เอา AK ไปเหรอ งั้นฉันขออนุญาตโด้ได้ไหม นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ ไปต่อได้ เสียดายไม่มีเพื่อนเล่น เช็คในบ้านยังเฮ้ย ไม่เช็คเลยอ่ะ ไม่เช็คก็ไม่เคลียร์อันตราย นี่ไง เนี่ยเพื่อนผมตายแล้วคนหนึ่ง sniper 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 Two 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 ไอ้เหี้ยบอทนี่ว่า มันหายไปไหนตัวหนึ่งวะ เช็คเช็ค ได้ได้ได้ ได้ได้ โอ้ sniper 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 ระหว่างโอ้โห โอ้โหของดี เป๋าใหญ่ มึงยิงใครอ่ะ เร็วๆดิเร็วๆดิกูตายแล้ว sniper ยิงกูแล้วเนี่ย On top on top in home
โอเคโอเค
โอ้โห มันฟาร์มของให้ดีด้วย จะบอกว่ามันตายไหมภาษาอังกฤษพูดว่าไงวะ ไม่มีใครด้วย ดีครับพี่บอลสวัสดีครับ คำว่าอะไรวะ มันตายไหม It dead อย่างเงี้ยเหรอ Confirm kill please กูนอนยังไงก็ไม่รู้นะ เก็บเหี้ยมาเทียน มึงช่วยเก็บอะไรที่มันมีประโยชน์ได้ไหมเหี้ย เก็บทิชชู่มาเนี่ยนะ แล้วทำไมพี่ใส่กรอบมันไม่ได้วะ อ๋อใส่ผิดช่องเนี่ย เก็บเลย เก็บทุกอย่างไม่ได้นะบอลมึงต้องเอาสักอย่างหนึ่ง อะไรที่ไม่ใช้ก็ไม่ต้องเก็บมา เข้าใจไหมบอลยัง ไม่ทิ้งไปอีกไอ้เหี้ย ไม่เหลืออะไรแล้วบอกเนี้ย ขายมันช่างแม่งแล้วไปแล้ว ทำไมพี่เก็บของไม่ได้วะ กดไม่ได้เว้ย เอ๊ะ ลูกดำ เลเซอร์ยังไงวะ เปิดเลเซอร์ยังไงวะ อันไหนวะ ลีดอะไรวะลีดคืออะไร เอาซะกูงง
Okay.
เฮียโปปะเนี่ย กูยังไม่รู้กดนอนยังไงเลยเนี่ย อ๋อเออ ทำไมกูโดของไม่ได้วะ เสียดายวะ เฮ้ย ดิกดีด้วย เฮ้ย มึงไอ้กอดสี่เสร็จกูดิครับ มันไม่รู้แน่เลยโอม ไอ้เหี้ยกอดสี่เสร็จกูเลย อุ้ยมีสโคปสี่มาด้วย เจ๋งงั้นดิออกได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย มันกดมันเปิดไม่ได้เว้ย อุ้ยแท่งทองทำอะไรได้บ้างวะ ทำอะไรไม่ได้เนาะ ปล่อยแม่งแล้ว โอมหนักจัดอะ เนี่ย Root not express อ๋อนี่ไง สรุปกูโดนขิด เฮ้ย มีเสียงคน โอ้ยเฮียบอท ไม่ได้เฮีย โอ้ยเฮียตกใจ <laughs> กูไปเลย go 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 เคลียร์เคลียร์ ต่างคนต่างพูดภาษาไม่รู้เรื่องนะ เฮ้ยเหลือกี่นาทีอ่ะดูไงอ่ะ เฮ้ยมันมีอาร์คว่ะ เฮ้ยมันได้อาร์คไอ้เจ้าวะ อ๋อ M14 ดูปืนอัวด้วย โอ้นี่ไงสไนมัน เกือบขีด มันว่ะมันว่ะ ได้ยิงคนคนหนึ่งในนี้ครูค่อยได้ยิงคนหน่อย เล่นมือถือกูไม่ได้ยิงใครเลยจอเล็กจัด มี MP5 แล้วรู้สึกสบายใจ มึงเสือกไม่ยิงกู เหมือนมันปิงเว้ยโอมันโดนพี่3 นัดแล้วมันก็เหมือนไม่ตายใช่ไหมแต่มันไปตายข้างนอก <laughs> ปิง170 <laughs> เฮ้ยทำไมหน้ามืดวะ มึงอย่าวิ่งใกล้กูสิ เปิดเลเซอร์ยังไงวะเนี่ย ไม่ B Full Auto อุ้ยนิ่งจัด เสียเลือดแล้วหิวข้าวจัด 10 วิไง สวัสดีครับ พี่คนดูน้อยจังเป็นธรรมดาเกมนี้ ไอ้หน้าเบรกเอาเขาไปดูช่องดังเลย ฉันเป็นช่องน้อยก็จะมีคนที่เป็นแฟนคลับแท้ๆอยู่ โหเป็นไง 140,000กูมาถูกทางแล้วกูมาถูกทางแล้ว Return to lobby เลย